ท่านผู้ชมที่เคารพครับศรเทพศรทองกองทุโรจน์โชติจงชัชวาลมีทองคำหลายกิโลครับ ที่ท่านเห็นในขณะนี้เป็นทองคำแท้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของศรเทพศรทองคนที่ ชอบทองคำมากที่สุดและก็ตามไปด้วยเพชรล้ำค่า ผมเก็บไว้เยอะแม้แต่นาฬิกา โรเล็กเนี่ยผมก็เก็บไว้เยอะไม่ได้ยืมใครมาครับฝากไว้ครับคุณวิทยาชาติยิ่งเจริญอุ่นไอดินกินแล้วอร่อยมีอาหารซีฟู้ดอร่อยผมไปประจำอยู่ที่ราชพฤกษ์มีห้องคาราโอเกะนะฮะ ตั้งหลายสิบห้องตอนนี้ก็เปิดให้บริการตามปกตินะครับและก็มีดนตรีเพลงเพราะกล่อมอยู่ด้านนอกไม่มีมลพิษไม่มีควันบุหรี่อากาศถ่ายเทสะอาดและอาหารก็อร่อยที่จอดรถสะดวกสบายบนที่ สิบกว่าไร่ครับ บ้านพักตากอากาศเรือนไทยรีสอร์ทใกล้น้ำตกเกศสนอำเภอมวกเหล็กสระบุรีโดยผู้กำกับโสพลพึงชัยที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายก็บูรณะขึ้นมาใหม่และก็ตกแต่งหมดไปเป็นล้านเลยนะครับหลังจากโควิดหายก็เปิดให้บริการแล้วนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่ถ้าจะพาครอบครัวไปก็อุ่นไอดินคุณวิทยาชาติจินเจริญถนนราชพฤกษ์และเลยไปหน่อยก็ตะเกียงเคียงน้ำกับคุณออยผู้จัดการสาวสวยของเราอยู่ริมคลองบางกอกน้อยไปร้องเพลงสู่คลองบางกอกน้อยด้วยกันก็แล้วกันนะครับผลงานเพลงในเบรกสุดท้ายเมียดีครับศรเทพทองร้องเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนคือเมียที่ดีผู้นำครอบครัวฟังเพลงนี้แล้วคงถูกใจกับบทเพลงนี้ครับที่มีความหมายลึกซึ้งอีกหนึ่งบทเพลงที่ศรเทพศรทองร้องเป็นเพลงใหม่แล้วจากนั้นช่วยเชียร์หนูหน่อยจ้าน้องอุ้มบุญภริดาภกาแก้วทองลูกทุ่งบัณฑิตสาวสวยเสียงหวานร้องให้ท่านได้ชมและเร็วนี้จะถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงอีกหลายเพลงจากน้องอุ้มบุญภริดาภกาแก้วทองและลูกทุ่งสาวสวยฟอร์มสดน้องโบซันพันนิพาดาราทองจะร้องเพลงลูกทุ่งเพลงแหล่สีกาสั่งนาคและอีกหลายผลงานเพลงของอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองและของอาจารย์เนาอนุรักษ์เร็วนี้พบกันกับลูกทุ่งสาวฟอร์มสดเสียงใสเสียงไพเราะและสวยอีกต่างหากครับน้องโบซันชื่อโบซันพันนิพาดาราทองฝากไว้นะครับและเร็วเร็วนี้จะเชิญมาร้องสดๆให้ท่านได้ชมทางรายการและสัปดาห์ต่อๆไปติดตามชมพบกับศิลปินรับเชิญลูกทุ่ง ลูกกรุงจะปะทะกันศรเทพทองกับธานินอินทรเทพครับว่าที่ศิลปินแห่งชาติมาในรายการเราจะมอบนาฬิกาโรเล็กราคาห้าแสนกว่าบาทให้เป็นของขวัญต้อนรับศิลปินแห่งชาติคนล่าสุดของประเทศไทยคือคุณธานินอินทรเทพเป็นการเซอร์ไพรส์อย่าบอกคุณธานินให้รู้ตัวนะครับเดี๋ยวคุณธานินจะไม่มารายการทัวร์ลูกทุ่งครับจากกันเพื่อเจอครับเมียดีช่วยเชียร์หนูหน่อยจ้าหรือว่ารักหนูเยอะๆโดยน้องอุ้มบุญภริดาภกาก็ทองร้องเป็นเพลงสุดท้ายจากกันเพื่อเจอโชคดีมีเงินใช้ระดคาโดยโทษนากันนะครับสวัสดีครับ
แพนเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
เหนื่อยกายสายตัวของผัวแทบขาด คำน้อยไม่เคยเกลียวกราดลูกเมียให้เสียน้ำใจ หาแต่เงินทำแต่งานเพื่อการใช้จ่ายความสุขเป็นไปประสามีจน เหงื่อใครไหลรินดินไปไม่หวั่น ภาระลูกเมียทางบ้านผลักดันให้ฉันจำทน แม้เหนื่อยกายใจเมื่อยล้า เลือดตาแทบหล่น ยอมสู้อดทนเพื่อพ้นหิวตาย ยิ้มจากเมียออดอ้อนอ่อนหวาน นี่คือสิ่งฉันต้องการเหมือนยารักษาน้ำใจ เหนื่อยจากงานถึงบ้านยามใด เมียรักยืนยิ้มให้ เอาใจฉันอยู่เหมือนเงา เหนื่อยกายหายเพลียเห็นเมียยิ้มรื่น เมียเขาเมียใครไหนอื่น แม่เรือนไม่เหมือนเมียเรา รู้จักงานการบ้านดีแม่สีของยาว ยามยากเมียเราก็เหมือนเพื่อนตาย ยิ้มจากเมียออดอ้อนอ่อนหวาน นี่คือสิ่งฉันต้องการ เหมือนยารักษาน้ำใจ เหนื่อยจากงานถึงบ้านยามใด เมียรักยืนยิ้มให้ เอาใจฉันอยู่เหมือนเงา เหนื่อยกายหายเพลียเห็นเมียยิ้มรื่น เมียเขาเมียใครไหนอื่นแม่เรือนไม่เหมือนเมียเรา รู้จักงานการบ้านดีแม่สีของยาว ยามยากเมียเรา ก็เหมือนเพื่อน ตาย
ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์หน่อยคุณ นักร้องอุ้มบุญอุ้มพาลิดาช่วยเชียร์ให้ดังก้องฟ้า อุ้มพาลิดาจะไม่ลืมพระคุณ ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์หน่อยสิ เด็กสาวคนนี้อันน่ารักอันน่าลุ้น ถ้าเชียร์ให้ดังวัน ใด มีงานที่ไหนละบอกได้นะคุณ จะไปร้องให้ฟรีฟรีจะเอาแผ่นซีดีไปให้ท่านอุดหนุน ถ้าดังหนูจะเหมือนเดิมดังไม่ดังหนูยังเหมือนเดิมอย่าลืมส่งเสริมอภลิดาอุ้มบุญ ไม่ลืมคนเชียร์คนชมมาถึงดังติดลมจะไม่ลืมพระคุณ ชื่อเสียงจะดังก้องฟ้า อุ้มพระลิดาจะมาแทนคุณช่วยลุ้นช่วยลุ้นช่วยลุ้น ช่วยลุ้นช่วยลุ้นเยอะเยอะช่วยลุ้นช่วยลุ้นช่วยลุ้น ช่วยลุ้นช่วยลุ้นเยอะเยอะ
เมื่อคืนนอนฝันเห็นงู ตัวยาวเท่าตู้รถไฟ ไม่รู้ว่างูอะไรรัดเอวหลังไหลแน่นน่าดู ตื่นพลันฉันตกกระใจ ตกใจจนคนลุกสู่ หมอท่านทายดูว่าเนื้อคู่กำลังจะมา ฝันดีมีโชคถูกชะโลกลาบสัตว์สองขา งูเล็กเนื้อคู่อยู่ไกล งูใหญ่เนื้อคู่ไกลตา พี่ป้านาอาบอกฉันว่าจะขึ้นสวรรค์ บ้านฉันน่ะไม่รู้เป็นไร บันไดละไม่แห้งสักวัน ฝันครั้งเดียวเท่านั้นมีชายหมายมั่นสามพันตำบล
มี Infinity.